Hello, good morning.
โอ้ยจะบอกว่าเมื่อคืนหนาวมากโดยที่ไม่ต้องใช้แอร์เลยอะเอออันนี้เชื่อแล้วเชื่อแล้วจริงๆว่าหนาว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวข้างนอกกันต่อ ซึ่งเราก็ยังไม่มีแผนเลยว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัว เดี๋ยวเราใช้วิธีการดูในอินเทอร์เน็ตเอาว่ามีที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง บ๊ายบาย
อะไรก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวกันต่อนะ เรามาหาอะไรใส่ท้องรองท้องกันตอนเช้าก่อน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ สิบโมงเกือบสิบโมงครึ่งแล้วยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยวันนี้เรามาอยู่ร้านร้านหนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเฟอก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่าง มีแต่ภาษาเวียดนาม เราอ่านไม่ออกและไม่รู้เรื่องเลย อาหารมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันคืออะไรบ้าง อะไรหลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นก็คือน้ำตก
Exit the roundabout.
ไม่รู้ว่ามันไปยังไง เดี๋ยวขอดู จี พี เอส ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตก นี่เราเดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่องเล่นกัน เรารู้สึกจะชื่อว่า Alpine Coaster มั้ง
ใช่ใช่มันจะลง
เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะลงไปที่น้ำตก
แกตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นอะ โหแกคืออยากจะบอกว่ากว่าจะถึงน้ำตกอันนี้เนี่ยคือแบบเส้นทางน่ากลัวมากไม่ใช่อะไรนะคือหวาดเสียวมากกับเมื่อกี้ที่เห็นนะมันจะเป็นเหมือนแบบเอออะไรสักอย่าง Alpine Coaster อะคือน่ากลัวจริงๆทีนี้พอเรามาถึงแล้วเนี่ยด้านหลังของเรามันก็คือน้ำตกเออชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้คนเยอะมาก ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่ให้ขึ้นไปกับสถานที่อีกรอบนึงเออ โอ้ยหวาดเสียวมากแต่มามาแต่พอมาถึงน้ำตกจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจนะเฮ้ยคุ้มค่าจริงๆทีนี้ไอ้ค่าเครื่องเล่นน่ะมันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดองก็คืออยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองแนะนำให้อยากลองเล่นนะมันก็มันก็จะได้อรรถรสใหม่อีก อีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะจริงๆ เราจะลองขึ้นไปดู ซึ่งตอนนี้ลุยเดี่ยวมากไอ้อ้วนยังมาไม่ถึงชีไม่กล้าเล่น เออ ขึ้นมาแล้วมันก็จะมีสถานที่ให้ถ่ายรูปอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันจะเป็นถ่ายรูปกับน้ำตกมุมสูง ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ควรจะขึ้นมาถ่ายรูปสวยๆและหลังจากที่เราเล่น Alpine Coaster เสร็จเรียบร้อยดูน้ำตกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวทริปต่อไปเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะที่เขาบอกว่ามันจะขึ้นตลอดมันจะออกดอกตลอดทั้งปี ด้วยความที่อากาศของที่เมืองนี้เนี่ยมันหนาวมันเย็นนะมันก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยมันแบบอุดมชุ่มชื่น อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยในที่สุดเราก็ถึงแล้วจ้าทุ่งไฮเดรนเยียนะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนนะถึงแล้วนี่เองด้านหลังเห็นไหมจริงๆอ่ะเรานึกว่ามันจะเป็นทุ่งเหมือนแบบเป็นทุ่งยาเออแกเราคิดว่ามันจะมีอยู่แค่นี้เว้ยไม่จ้าเดี๋ยวจะให้ดูตอนแรกคิดว่ามีแค่ทุ่งแบบเล็กๆแต่สุดท้ายเป็นทุ่งใหญ่มากคือแบบเฮ้ยสวยมากข้างหลังเป็นชั้นบนของทุ่งนี้ด้านล่างมีอีกเป็นล้านคือด้านล่างนี้คือสวยมากจริงๆคือแบบแนะนำหรือว่าใครมาแล้วเนี่ยที่ประเทศเวียดนามที่ดาลัดเนี่ยคือต้องมาที่นี่นะจากที่เราดูดอกไฮเดรนเยียเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งคาเฟ่ชิลๆเป็น coffee มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะลองไปดูชื่อว่า Sunny Farm ก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในว่าข้างในจะเป็นยังไงเราเห็นบรรยากาศกันไปแล้วก็ใครที่อยากมาก็ลองมาชิลๆชิคๆกันได้บรรยากาศก็โอเคมันก็จะมองเห็นเป็นวิวภูเขาเดี๋ยวเราไปต่ออีกสถานที่หนึ่งแล้วยังไม่รู้เลยว่าที่ไหนไปดู จี พี เอส ก่อน เราก็กำลังมาที่ Crazy House ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็น feel บ้านตุ๊กตา พิลึกกึกกือเหมือนเป็น feel บ้านยักษ์ของ Dream World นั่นแหละ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนดอง เออ แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้เรามาใส่คือฝนตก แล้วเราก็ต้องซื้อ raincoat ใส่ไปในระหว่าง นักท่องเที่ยวเยอะมาก พาเดินข้างในนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเหมือน Dream World หรือเปล่านะจ๊ะ ก้าวแรกที่เราเข้ามาเหยียบนั่นก็คือเข้ามาในปากของปลา ข้างในมันก็จะเป็น feel แบบใต้ท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ย คือสีสันสดใส colorful มาก การตัดไฟ moving light ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ ข้างบนมันก็จะเป็น feel แบบพิพิธภัณฑ์ประวัติเป็นความเป็นมาของการสร้างที่นี่ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ซึ่งมันเป็นภาษาเวียดนาม เป็น story เรื่องราวทั้งหมดของที่นี่หลังจากนี้หลังจากที่เรานั่งพักเสร็จเดี๋ยวเราจะไปหาสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่นึง ก็เดี๋ยวเราลอง search เหมือนเดิมว่าเวลาใครมาเวียดนามที่ดาลัดอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรที่น่าสนใจตรงไหนบ้างเราก็จะไปตามเขานะ เพราะว่าเราไม่รู้จักที่นี่เลย กลับมาอีกแล้วหลังจากที่เราไป Crazy House แล้ว แล้วตอนนี้เราก็มาที่ราชวัง นั่นแหละเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง ซึ่งค่าบัตรเนี่ยอยู่ที่คนละสาม สามหมื่นดอง เออ ก็ตกคนละประมาณ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าภายในเป็นยังไง ลักษณะภายนอกมันก็จะเป็นเหมือนสวนหย่อมสวนสาธารณะเบาๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะ คือมันเป็นเหมือน เหมือนราชการสถานที่ราชการอะไรประมาณเนี้ย
เรามาดูห้องนี้กันดีกว่าว่าห้องนี้คนเยอะมากเขามุงอะไรกัน อ๋อรู้แล้วคือมันเป็นเหมือน เช่าชุดให้ถ่ายรูปกับพวกบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเราจะลองทำได้หรือเปล่าถ้าใส่ได้เราจะลองถ่ายให้ดูสรุปใส่แล้วเป็นฮ่องเต้เป็นคิงเครื่องหัวหนักมากเอาจริงอ่ามีห้อย ดีๆเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างในก่อนนะ เครื่องหัวเครื่องหางคือหนักมากแค่เดี๋ยวเราไปดูสถานที่อีกที่หนึ่งดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกนะ แต่แด จากที่เราไปปราสาทกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่ตลาด night market ของดาลัดกันอีกรอบวันนี้เราจะมาตามหาสิ่งที่เราไม่ได้กินเมื่อวานแล้วก็สิ่งที่เขารีวิวกันว่าจะต้องกินเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนไก่ปิ้งไก่ย่างอะไรสักอย่างไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองไปดูป่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะแล้วเราก็มาเจอแล้วที่มันเสียบเสียบปิ้งปิ้งเหมือนปิ้งไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างลักษณะคล้ายๆเหมือนบาร์บีคิวของบ้านเราเนี่ยแหละแต่รสชาติเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แกและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเขาบอกว่ามันที่นี่อร่อยแล้วก็หอมแล้วก็เลยลองสั่งมากินหัวหนึ่งซึ่งหัวใหญ่มากเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันอร่อยขนาดไหนปิ้งย่างเราได้มาแล้วขอดูรูปหน่อยเอ้ยขอดูสภาพหน่อยเป็นไง มันก็จะมีให้เลือกแบบหลายรสชาติอ่ะมีซอสพริกมีซีอิ๊วซีฟู้ดอะไรอย่างงี้มันคิดว่า แล้วเราก็ได้เจอหอยแล้วเดี๋ยวเราจะลองกินหอยที่เขาแนะนำกันดูว่ามันมีหอยหลายชนิดมากเลยนะตอนนี้ที่เราสั่ง และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Up Coffee ซึ่งอยู่คล้ายๆเหมือนอยู่บนดอย ข้างบนก็สามารถที่จะมองวิวลงไปเป็น city view ได้ นี่เราก็สั่งมาแล้วเดี๋ยวเราไปรอเมนูกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนดีกว่าว่าเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นสองที่เราขึ้นมาชั้นสามสวย เอาจริงๆชั้นสามสวยกว่านี้นะ เพราะว่ามันดูกว้าง แล้วก็จัดการจัดตกแต่งโอเค แต่ว่าคนเยอะมาก เราก็เลยดาวลงมาเป็นชั้นสอง พนักงานน่ารักมาก คือดูแลดีมาก
That you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own
หนึ่งมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่สมูทตี้หนึ่งอัน ช็อกโกแลตมูส ปึ๊บ แล้วชาเขียวอีกที่หนึ่ง เอ่อ ค่าเสียหายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนี่แหละ เออ เออ จำไม่ได้ ถูกมาก และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุด checkpoint ที่ถ้ามาดาลัดเวียดนาม ควรจะต้องมานั่นก็คืออัพคาเฟ่นั่นเอง เออ ถ้าเกิดจะสั่งขนาดเนี้ยประเทศไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย แล้วอะ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบสี่ บาท อร่อยมากนะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูจุด checkpoint อีกหนึ่งสถานที่ เขาบอกว่ามันอยู่ตรงหน้าบิ๊กซี เออ ซึ่งมันเป็นโดมเหมือนคล้ายๆเหมือน เหมือนรางน้ำอะ เออ King Power เออ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปจุด checkpoint อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ตะดาถึงแล้ว ในที่สุดเราก็ถึงจุด checkpoint อีกหนึ่งที่นั่นก็คือ Big C ของเวียดนามนั่นเอง เฮ้ยแก ขอโทษ เราจะบอกว่ามัน มันคืออยู่บริเวณ Big C แต่ว่าจริงๆ อีโดมเนี้ยมันเป็นโดฮาคาเฟ่ ซึ่งมันเป็นเหมือนร้านกาแฟนะ ไม่ใช่ Big C เข้าใจใหม่ เข้าใจผิด เออ ด้านหลังเราอ่ะ มันจะเป็นลานกว้าง ซึ่งคนมาเล่นสเก็ตกันเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นพวกสเก็ตบอร์ด โรลเลอร์เบด อะไรพวกเนี้ย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint นะที่คนนิยมมาทานกันมาซื้อทานกันแล้วเราก็ได้แล้ว อ่านอะไรไม่ออกอ่านไม่รู้เรื่อง เหมือนขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็จะเป็นเหมือนพวกไส้ทูน่าหมูหยองอะไรอย่างงี้มั้งไม่แน่ใจก็เดี๋ยวจะลองกินดู ข้างในมันก็น่าจะมีพวกแบบหมูยอ แตงกวาผักชี หมูแดงหมูหยอง อะไรประมาณนี้มั้ง น่าจะประมาณนี้แหละ แต่อร่อยโดยรวมแล้วอร่อยคือจะบอกว่ามาเนี่ยเจริญอาหารมาก ราคาขนมปังฝรั่งเศสอันนี้สไตล์เวียดนาม สนนอยู่ที่ราคา สองหมื่น ดอง ซึ่งตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามสิบ บาท ถูกมากให้เยอะมาก ถ้าเป็นเมืองไทยก็อยู่ที่น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณคู่ควรกับการมาที่เมืองดารัตแล้วก็มาลองทานดู และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วแหละ มีคนแนะนำมาว่าถ้ามาถึงถิ่นเวียดนามแล้วให้ลองซื้อเบียร์กินดู เออ จริง บอกเลยเบียร์ถูกจริง อย่างเช่นอันนี้ <coughs> เขาเคลมว่าเป็น King of Beer ลองกินแล้วรสชาติกลิ่นคล้ายๆลีโอบ้านเรา แต่พอกินแล้วมันจะมีความเปรี้ยวแบบเหมือนเบอร์รี่เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือลิ้น ลิ้นเรารับรสเป็นอย่างนี้นะ ว่ามันจะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง อันนี้คือ เอ่อ เท่าไหร่นะ สองหมื่นสองพัน ดอง ถ้าเกิดแปล แปลงเป็นเงินไทยอะนะ อยู่ที่ สามสิบสาม บาทจ้า อืม อร่อย เปรี้ยว เหมือนกินน้ำผลไม้อะ โอเค แล้วขอตัวไปกินต่อก่อนนะ King of Beer in Vietnam Bye Good morning แล้ววันนี้นะก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่ประเทศเวียดนามเมืองดาลัด เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อน เราจะต้องรีบบินไปสน เออ เราจะต้องรีบไปสนามบินก่อน สิบเอ็ดโมง เพราะว่าไฟล์เราประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าร้านที่เราจะไปกินคือร้านอะไร
และตอนนี้เราก็อยู่กับร้านอาหารนะ ซึ่งจะเป็นมื้อเช้าและมื้อสุดท้ายที่เราจะกินอยู่ที่นี่ ตอนนี้ร้านอาหารที่เรากินนะมันจะลักษณะลักษณะเหมือนแบบมีความเผ็ดนิดนึง แล้วก็อาหารได้เยอะมาก ซึ่งที่เราสั่งกันอ่ะก็คือข้าวผัดรวมมิตร อืม ซึ่งมีเยอะแยะมากเลย มีกิมจิ มีอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะ เออกินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คเอาท์ที่โรงแรมแล้วเราเราก็จะเรียกแท็กซี่รีบไปสนามบิน ไปเจอกันที่สนามบินเลยนะจ๊ะ
คือสำหรับทริปนี้เราอยากจะขอบคุณทุกคนที่อดทนดู อดทนฟังเราก็ติดตามอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะรบกวนติดตามทริปหน้า แล้วดูอีกทีนึงว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนนะ โอเค สำหรับทริปนี้ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย